สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ก็สวัสดี สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ ก็มี ตอนจบก็จะชี้แจงปัญหาทางกฎหมาย ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนให้พี่น้องได้เข้าใจเพื่อเตรียมความรู้ไว้นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ขอ โอเค ก่อนอื่นก็ขอ พูดตามวาระนะครับ ก็ขอเอารูปสวยๆมาอวยพรสงกรานต์ให้พี่น้องเชิญครับ โอเคนะฮะ พี่น้องรูปรูปนี้สวยมากนะฮะอยู่ใน Facebook เขาสามารถสาดน้ำให้ บรรจบ เป็นหัวใจ แห่งความรัก นะครับที่พวกเรามอบให้แก่กันเรื่องในปีใหม่ไทย ในปีใหม่นี้ วันเวลาผ่านไปมนุษย์ก็สร้าง ตรุษต่างๆขึ้นมา เพื่อเตือนใจเพื่อให้กำลังใจปรับเนื้อปรับตัว ทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่าน เรามาดูกันนะครับว่า ในชีวิตส่วนรวม เรามีชีวิตส่วนตัวทำมาหากินมีครอบครัว แต่เราก็มีชีวิตส่วนรวมซึ่งเราก็ผูกทุกข์สุขไว้กับชีวิตนั้นเรามาดูว่าความสุขความทุกข์ของเราอยู่ที่ตรงไหนต่อครับ ความสุขของเราอยู่ที่ตรงไหนครับต่อครับ เราต้องการการปกครอง ที่มีธรรมะ บ้านเมืองไม่ว่าจะปกครองโดยพระมหากษัตริย์ ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชก็ดี หรือโดยรัฐประหาร โดยจอมพลคนไหนก็ดี หรือโดยเลือกตั้งก็ดี ทั้งหมดนี้ เราต้องการการปกครองโดยธรรม ด้วยปัญญาที่ถี่ถ้วน ด้วยเจตนา เพื่อส่วนรวมที่บริสุทธิ์ ทุ่มเทรับผิดชอบ นี่คือสิ่งที่มนุษย์ต้องการ ไม่ว่าผู้ปกครองจะมาจากไหน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของเรา แม้จะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญ แต่เมื่อขึ้นทรงขึ้นครองราชย์ ก็ตรัส เป็นคำประกาศของพระองค์ท่านว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยาม ถามไปยังยิ่งลักษณ์ ทักษิณ พวกคุณปกครองประเทศนี้โดยธรรมหรือเปล่า พวกคุณเจริญรอยตาม พ่อหลวงของเราหรือเปล่าต่อครับ ต่อฮะ ชาวนา ผูกคอตายไปแล้ว กู้หนี้ยืมสินดอกร้อยละยี่สิบ ฝนจะมายังไม่มีข้าวจะซื้อไม่มีเงินจะซื้อข้าว ราคาข้าวตกต่ำ แพงกว่าต้นทุนถูกกว่าต้นทุนซะอีก คุณนอนหลับหรือเปล่า พวกคุณห่วงบ้านห่วงเมืองหรือเปล่า คิดไหมว่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไรให้บ้านให้เมือง ทำอะไรให้ชาวนาให้อนาคต แล้วดูในรูปนี้ดิครับ ท่านไม่ได้ทรงมาจากเลือกตั้ง แต่ท่านทรงเหน็ดเหนื่อยอยู่นี่เนี่ยอย่างนี้เนี่ยนี่แหละเขาเรียกการปกครองแผ่นดินโดยธรรมโดยความรับผิดชอบ พวกคุณมีไหม นี่คือปัญหาปัจจุบันพี่น้อง อ้างเลือกตั้ง แต่เสือกเป็นทรราชเลือกตั้งนี่คือสิ่งที่เราผจญ อย่ามาอ้างเลือกตั้ง เราต้องการการปกครองโดยธรรม ถ้าเลือกตั้งแล้วมาจากเลือกตั้งแล้วทำเชี่ยอะไรก็ได้ไม่เอาเด็ดขาดยังไงก็ไม่เอานี่คือปัญหาจุดประกาศของเรา เลือกตั้งเราต้องการ เราต้องการปฏิรูป ก่อนเลือกตั้ง ให้เลือกตั้งมันกลับมาสู่คันลองไม่ตกเป็นเครื่องมือของเผด็จการ เป็นการเลือกตั้งที่รู้จักปรึกษาหารือ เคารพสิทธิเสรีภาพของฝ่ายค้านของประชาชนทั่วไป เราต้องการอันนี้ ต่อครับ ความสุขของเราคือเราต้องการธรรมะ นี่ดูพระองค์ท่านนี่สงกรานต์ นี่ท่าน รดน้ำอวยพรให้พระสกนิกรนะครับ ที่เป็นคนเฒ่าคนแก่นะครับ เพราะฉะนั้นสงกรานต์เนี่ยนะครับ คน ที่พวกเราอยากจะรดน้ำมากที่สุด เพื่อเป็นการตอบแทน ก็คือ รูปนี้ครับ ต่อฮะ นี่ครับ นี่คือ รูป พระบรมฉายาลักษณ์ที่ประชาชนทั้งแผ่นดิน อยากจะหลั่งน้ำจากน้ำใจ อวยพรให้พระองค์ท่าน เราจะเป็นลูกที่ดี เราจะดูแลบ้านเมืองให้สมกับที่ทรงทุ่มเทไว้ นี่คือความสุขของเราและการต่อสู้ที่เรากำลังสู้เพื่อความสุขนี้ ต่อครับ ความทุกข์ของเรา ความทุกข์ในชีวิตส่วนรวมของเรา ต่อครับ นี่ไอ้ตัวนี้ บ้านเมืองมาไปเอาคนเร็วๆมาจากไหนมาทำให้บ้านเมืองชิบหายอย่างนี้ รูปนี้อยู่ในเฟซบุ๊ก คนทำนี่แค้นมากๆ ถ้าไม่แค้นนี่ไม่ทำกันขนาดนี้นะครับ ให้หมามาเยี่ยวรถอวยพรเลย ต่อครับ ไอ้คนนี้ สงกรานต์ก็โผล่หัวมา ไอ้คนนี้โผล่มาได้ยังไง ทำไมสิบกว่าปีมานี้คนแสบๆคนเร็วๆเนี่ยมันโผล่มาหมด ต่อครับ นี่คนนี้ ตอนนี้คือสมทรงสมทรงก็รดน้ำเหมือนกันต่อครับ เนี่ยดู นี่ข่าวใน เฟซบุ๊ก ลูกชายของคุณปู่ก็มีกตัญญู นะครับก็รดน้ำให้แม่ แต่ บ้านนี้คง ไม่มีวัฒนธรรมเท่าไหร่นะฮะ นี่ใช้ สงน้ำให้แม่ในเทแต่ขวดพลาสติกใส่มือแม่ ผมไม่เคยเห็น หลานเอ้ย สอนกันมายังไง รดน้ำให้แม่อวยพรแม่เขาต้องรดอย่างนี้ต่อครับ เขาต้องใช้ขัน ต้องไหว้ เอาพานรอง ไม่ใช่เทน้ำแต่ขวดพลาสติกมาใส่ ต่อฮะ เนี่ยบ้านนี้ทำอะไรไม่ค่อยเป็น เนี่ยดูตักบาตร ใส่ทั้งปิ่นโตเลยนะฮะ น่าสงสารครับทั้งสติปัญญาทั้งการอบรม ทั้งแบบแผนวัฒนธรรม เธอไม่ได้เก็ตเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันแต่ไม่น่าขึ้นมาเป็นนายกเลยซวยประเทศจริงๆต่อครับ ไอ้คนนี้ คนนี้ คือความทุกข์ของเราตัวใหญ่เลย ต่อครับ นี่ก็รดน้ำเหมือนกัน ผมดูคล้ายๆทำบุญครบวันตาย ร้อยวัน ก็ขอให้สมพรเถอะ นะฮะรดน้ำกันแบบนี้เพิ่งเคยเห็น ใน เฟซบุ๊ก เขาเขียนว่าเสื้อแดงรดน้ำศพให้ใคร ต่อครับ เนี่ยสิบสองเมษายน ทักษิณก็โผล่ ออกมาพูด ว่าบ้านเมืองเนี่ยกฎหมายมันไม่ยุติธรรม มันเลยวุ่นวาย พอวุ่นวายผู้คนก็เลยเกลียดกันเพราะกฎหมายมันไม่ยุติธรรม จริงเหรอ เอาดู ต่อครับ ก็บอกที่แตกแยกเกลียดชังกันเนี่ยเพราะผู้มีหน้าที่ดูแลกฎหมายเนี่ยไม่มีความยุติธรรม จริงเหรอ ต่อครับ เนี่ยที่ชิบหายอยู่เนี่ย ตั้งแต่ปีห้าสอง ห้าสาม ยันมาเนี่ย ห้าหก ห้าเจ็ดเนี่ยในภาพเนี่ย มันเกิดเพราะกฎหมายไม่ยุติธรรมเหรอ หรือเป็นเพราะพวกมึงนั่นแหละปฏิเสธกฎหมาย อันนี้หรือเปล่า ถือว่ามีเงินมีอำนาจจากการเลือกตั้งทำเชี่ยอะไรก็ได้ ใช่หรือเปล่าปัญหาทั้งหมดเกิดจากอะไร ไปเอาคน เร็วๆมาจากไหนมาทำกับบ้านกับเมืองจนบ้านเมืองไม่มีความสุขอย่างนี้ ต่อฮะ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมาจากไหนกันเนี่ย ทักษิณ ไปเอาคนพวกนี้มาเนี่ยทำบ้านทำเมืองจะชิบหายเนี่ยถ้าคุณยังมาโทษแต่กฎหมายไม่ยุติธรรม คนนั่นแหละ เอาคนเร็วๆในบ้านในเมือง มาเป็นแกนนำ นี่แหละคือประชาธิปไตย ต่อครับ ไอ้เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยแหน่งมาก ผมสงสารจริงๆนะครับ ขอประท้วงคนที่เอารูปนี้มาเผยแพร่ใน เฟซบุ๊ก ขอประท้วงแทนหมาหน่อยครับผมสงสารหมาว่ะ หน้าเหมือนเปี้ยเลย ต่อครับ เนี่ย เอาคนต่ำๆซ้ำๆสะทุนสะทุน กระทืบพระไล่ถีบพระเป็นผู้หญิงก็เนี่ยก็ทำอย่างนี้ นี่แล้วกฎหมายไม่ยุติธรรมไม่เกี่ยว มึงไปเอาคนเหี้ยมาจากไหนมาทำกับบ้านกับเมืองแบบนี้ นี่แหละคือโจทย์ ต่อครับ ต่อฮะ แล้วนี่ดู พวกเราซึ่งชุมนุมโดยสงบเนี่ยโดนเข้าไปกี่ศพ เจ็บมาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องกฎหมายไม่ยุติธรรม คุณเอาความเลวความชั่วความโลภความโกรธความหลงในบ้านเมืองมาจัดตั้งขึ้น เพื่อแสวงอำนาจ พวกเราที่ยืนอยู่นี่ ขณะนี้คือการต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่ว ไม่ใช่เรื่องกฎหมายไม่ยุติธรรม มันเป็นเรื่องคนเหี้ยจะทำลายบ้านเมือง เรากำลังจะไล่เหี้ยออกจากบ้านเมือง ต่อครับ เอาละ คุณว่ากฎหมายไม่ยุติธรรม แล้วกำลังปลุกกันหนัก บอกยี่สิบสามเมษายนนี้ ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน ว่ายิ่งลักษณ์สิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีเมื่อไหร่น่าดู จะมากันเป็นแสนเป็นล้าน แล้วมาบอกกฎหมายไม่ยุติธรรมศาลรัฐธรรมนูญไม่รู้จักหน้าที่จริงเหรอ ข้อที่หนึ่ง ได้ต่อสู้คดีใส่ร้ายศาลรัฐธรรมนูญว่า คดีที่โยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีโดยไม่ถูกต้อง ศาลปกครองสูงสุดก็วินิจฉัยแล้ว ตัวเองก็คืนตำแหน่งให้คุณถวิลแล้ว แล้วศาลรัฐธรรมนูญมารับเป็นคดีได้ยังไง พูดง่ายหาว่าศาลรัฐธรรมนูญเสือก จริงเหรอ พี่น้องครับ ในทางกฎหมายนี่นะครับ เวลายิ่งลักษณ์กับครม.เนี่ย มีมติ เรื่องการโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีเนี่ย มีการกระทำสองอย่างเกิดขึ้น หนึ่ง มติที่ออกมาคำสั่งที่ออกมา มีปัญหาว่าตัวมตินี้คำสั่งนี้มันโยกย้ายโดยถูกต้องไหม ตรงนี้คุณถวิลก็ไปร้องศาลปกครองเอาคำสั่งของนายกรัฐมนตรีไปหาศาลปกครองมาฆ่าแต่ศาล คำสั่งนี้ผิดไหม ศาลปกครองก็ตัดสินว่าผิดไม่ถูกต้อง ก็เลยสั่งให้รับคุณถวิล เข้าสู่ตำแหน่งเดิม เสร็จเป็นหนึ่งคดี แต่ขณะเดียวกันขณะที่มีมติมีคำสั่งให้คุณถวิลไปอยู่ที่อื่นนั้นเนี่ย มีการกระทำอีกอย่างหนึ่งก็คือการกระทำของ นางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะส่วนตัว